สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ เราอยู่ในงาน นะครับครบรอบ นะครับ2 ปีการจากไปของพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณครับ นะฮะ เพราะว่าวันนี้เราศิลปินทุกค่ายทุกแขนงนะครับที่เดินทางมาร่วมกันวันนี้นะครับนี่คือเป็นคืนที่2นะครับนะเราเหลืออีก3 คืนนะครับ นะครับเพราะว่าพ่อไวพจน์นี่ถือว่าท่านเป็นครูบาอาจารย์ของวงการลูกทุ่งและทุกวงการ นะครับพี่น้องครับที่รับชมอยู่ทุกท่านครับ ยังเหลือเวลาอีก3 วันนะครับพี่น้องครับเชิญทุกท่านมาเที่ยวงานรำลึก นะครับถึงพ่อไวพจน์นะครับที่วัดวังน้ำเย็นนะครับอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณนะครับนะแต่วันนี้ครับผมไม่ได้มาคนเดียวครับ มากันหลายท่านเลยครับ ช่วงนี้ นะครับ โยน ไปทางพ่อภูพานเพชรปฐมพรเลยครับ
สวัสดีครับผมภูพานเพชรปฐมพร วันนี้เป็นวันที่สองของงานรำลึก นึกถึงศิลปินแห่งชาติ นะครับขุนพลเพลงแหล่เพชรแท้เมืองสุพรรณคุณพี่ไวพจน์เพชรสุพรรณที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้ก็ข้างหลังผมเนี่ยเป็นวิหารที่ตั้งหุ่นของคุณพี่ไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับ ก็ ครบรอบ2 ปีครับจริงๆแล้วคุณพี่ไวพจน์เนี่ยเสียชีวิตเมื่อวันที่ 12 มกราคม นะฮะแต่ว่าลูกๆหลานๆญาติๆเนี่ยเขาไม่ได้จัดในช่วงที่แกเสียชีวิต แต่ปีที่แล้วเนี่ยจัดตรง แต่ปีนี้ไม่ตรงครับเลื่อนมาเป็นเดือนมีนาคมเพราะว่า
ขนาดเรา
ถ้าเดือนมกราคมนี้งานมันจะกระจายทั่วไปหมด
ไม่รับงานนะ
นะฮะคนก็จะมาเที่ยวกันไม่ค่อยมาก เพราะฉะนั้นเดือนมีนา เนี่ยเป็นเดือนเกิดของคุณพี่ไวพจน์คุณพี่ไวพจน์เกิดวันที่7นะฮะ7 มีนาคม ลูกๆก็เลยมาเลื่อนจัดเอาเดือนมีนา เมื่อคืนนี้คืนแรกครับออสโฟเอสแล้วก็มีเวทีกลางตั้งอยู่ตรงนี้โอ้โหคนมากมายก่ายกองนะครับ ก็เหลืออีก3 วันนะฮะวันนี้วันคืนที่2ของงานวันพรุ่งนี้ มะรืนนี้วันเกิดของท่านคือวันที่7ก็จะเขาจะมีเสวนาเกี่ยวกับเรื่องคุณพี่ไวพจน์ด้วยนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ในจังหวัดเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นผู้ว่า วัฒนธรรมจังหวัดอะไรก็มากันเยอะ นะครับส่วนวันที่8วันสุดท้ายศิลปินเพียบเลยนะครับโดยเฉพาะวันที่7ก็เรียนเชิญนะครับคนไทยที่ ชอบเพลงของคุณพี่ไวพจน์เพชรสุพรรณ เรามารำลึกนึกถึงท่านกัน นะฮะ มากราบมาไหว้หุ่นของคุณพี่ไวพจน์เนี่ยที่อยู่ข้างหลังผมนี่แหละนะครับ ก็วันนี้นะครับที่นั่งอยู่ตรงนี้ก็มีอาจารย์สมควรเดชโหมดแล้วก็โน่นคนโน้นคือคุณวุฒิวรชัยดีเจนักจัดรายการแล้วอีกคนนึงฮะทางโน้นเลยโน่นสมชายเมืองอินสมชายเมืองอินนี่ถ้าร้องถ้าเพลงพี่ชายเนี่ยแกะไม่ออกเลยนะครับว่า ชายเมืองสิงห์มาร้องหรือเปล่า เพราะเสียงเขาเหมือนถึง 99.9% ส่วนท่านนี้ อันนี้บางคนเห็นอาจจะนึกว่าเป็นศิลปินเพลงเพื่อชีวิต แต่ท่านเป็นนักการเมืองท้องถิ่นนะฮะเป็นนายกใช่ไหม
นายกอบตบางพลับสองพี่น้อง
อ๋อนายกอบต.บางพลับนะครับก็แต่งตัวอย่างนี้เหมือนศิลปินเพื่อชีวิตนะส่วนฮะ
ก็ได้นำจอ LED มา
จอ LED อะไรต่ออะไรเนี่ยท่านมาช่วยครอบครัวพี่พจน์นะฮะส่วนที่ติดกับผมนี่ก็คือ ฮะ สวัสดีโน่นสมมาตรราชสีมาสมมาตรราชสีมา นะร้องเสร็จไปแล้วครับร้องไปเสร็จแล้วนะครับร้องไปเสร็จแล้วส่วนที่นั่งใกล้ๆผมเนี่ย จอมขวัญกัลยาร้องไปเมื่อคืนแล้วนะครับ <laughs> ร้องไปแล้วอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ สมมาตรเขาได้พูดถึงคุณพี่ไวยพจน์เพชรสุพรรณนิดนึงวันนี้เขามาร้อง เพลงให้กับพี่ไวยพจน์ฟังไปแล้วนะครับ
ครับผมครับก็สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพลงนะครับทุกท่านนะครับวันนี้นะครับสมมาตรราชสีมานะครับก็ได้มีโอกาสมาร่วม ร้องเพลงนะครับรำลึกถึงคุณพ่อไวพจน์เพชรสุพรรณนะครับเป็นศิลปินแห่งชาตินะครับที่ยังตราตรึงนะครับอยู่ในหัวจิตหัวใจของพี่น้องแฟนเพลงประชาชนทั่ว ประเทศไทยทั่วโลกเลยนะครับผมได้มีโอกาสมาร้องเพลงที่วัดวังน้ำเย็นนะครับอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับวันนี้แฟนเพลงก็มากันเยอะ นะครับมากันเยอะนะครับวันนี้มีศิลปินมากันหลายท่านเลยนะครับหลายๆท่านนะครับมา
มานี่ตรงนี้ก่อน มาลูกมา
ให้ความสุขสนุกสนานกันที่วัดวังน้ำเย็นแห่งนี้นะครับ ผมเองก็เป็นปีแรกนะครับเป็นครั้งแรกที่ได้มาที่นี่นะครับก็โอเคครับอบอุ่นมีความสุขนะครับจากทีมงานทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็พี่น้องแฟนเพลงให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับผม
คนนี้